สายพันธุ์แบล็คโอปอ ทรงกิ่ง สไตล์แบบก้างปลา ตัวนี้ มีผลผลิตครับ แล้วก็ ที่เห็นนี่ก็ ผลผลิตที่ ลูกค้าตัดออกไปนะครับ เป็นจำนวนเยอะพอสมควรหลายโลแล้ว ส่วนตรงนี้ครับ จะเป็นพวง ใหญ่โตๆ รอบนี้ก็ลูกค้าเข้า เยอะพอสมควร เป็นโรงเรือนนะครับ เป็นโรงเรือน 9 โรงเรือน มีองุ่น4 สายพันธุ์ ก็บางตาไปบ้างครับ ลูกค้าก็ตัดออกไป เนาะ อันนั้นเป็นระบบน้ำ แบบสปริงเกอร์
So I gathered the strength to lift it, and you picked it up and laid it down, and you
มาชม องุ่น แบล็คโอปอ
me up
พวงใหญ่
I am found. Oh, oh,
บางตาไปบ้างครับ ลูกค้าตัดออกไปเยอะแล้ว ยังเหลือพวงที่ เขาใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ยังไม่หวานเนาะ อย่างนี้ครับ ลูกด้านในลูกด้านใน ยังไม่หวานดี ยังไปต่อได้ครับองุ่น หวานตอนไหนก็ ส่วนใหญ่ก็จะให้ลูกค้าตัดพวงแบบนี้เล็กๆไปอย่างเงี้ย จะหวานกรอบครับ แล้วโอปอนี่ทำความหวานได้ประมาณ 18 ถึง 20 บิก พวงใหญ่ๆ
Got easier to see it. The glow,
ยังไม่ตัดออกเลยครับ พวงนี้ก็ แน่น
So when
มีหลายต้นครับ แต่ ถูกเคลียร์ไปหมดแล้ว เคลียร์ไปหลายต้นแล้ว ในส่วนที่เหลืออยู่ก็
Finally let my guard down. Open up the blinds, saw through. Open up my heart, you came
อันนี้เป็น
Oh,
เรียกว่าไง เป็น สไตล์แบบ ก้างปลา ผสมดาวกระจาย
Sometimes it's just
คือกิ่งไหนแรงเราจะเอาไว้
I think we
แต่ในจุดที่มันบอดเนาะ อย่างเช่นแบบนี้ครับ
Yeah, we found it again.
จุดที่บอดนะครับ เราก็จะเอากิ่ง ไหนก็ได้ครับที่แรงออกมาแล้วเราก็จะมีกิ่งเพิ่ม บอกว่าทำผลผลิตได้ไหมทำได้เหมือนกันครับ แต่ข้อเสียคือ การเข้าหวาน จะไม่พร้อมกันเท่าไหร่ จะ control ยาก ต้องใช้เวลาในการ จำหน่ายนานหน่อย ถ้าเป็นแบบ ที่ทำมานะครับรู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้นแต่จริงไม่จริงก็ ลองศึกษาดูกันออก ว่าใช่ไหม ครับในส่วนนั้น อันนี้ลูกค้าก็ชิมไปนะครับให้ลูกค้าชิม ไม่ได้ห่วงอะไร ไม่พอใจก็ไม่ตัด ไม่ต้องตัดครับ ถ้าพอใจถึงตัด แมกโกปอครับ ดู พวงใหญ่ บอกว่าเราแน่นๆอย่างนี้ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ ก็ดูครับ การเข้าสี จะยากหน่อย ก็ ทดลองดูเหมือนกันครับว่า เรามากๆอย่างนี้แล้วมันจะมีปัญหาไหมเงี้ย ก็ถือว่า ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับ อาจจะได้สร้อยออกก็ได้ครับแบบนี้ ก็เพิ่งแบบว่าไม่อยากซอยครับ คือ ลองเอาไปดู แต่ที่ผ่านมาก็ซอย เพราะว่าหนึ่งกลัวปัญหาลูกแตกด้านในแล้ว เชื้อราเข้านะครับ ถ้าเชื้อราเข้าได้ก็คือว่าทั้งพวงเนี่ยครับหมดไป แต่ว่า รุ่นนี้ถือว่า ไม่แตกเสียหายมาก ก็คุมอยู่ เนาะ อย่างลูกเข้าสีอย่างเงี้ย ยอดต้องหยุดนะครับ ยอดต้องหยุดครับ หยุดเพราะอะไรก็ช่างครับ อาจจะเป็นเพราะเพี้ยไฟหรืออะไรประมาณนี้เพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้สารเคมีแล้วครับช่วงนี้ เราไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับ อันตรายครับ ให้ยอดเขาหยุด แล้วก็ให้กิ่งเขาแดงนี้ครับ เห็นไหม ให้กิ่งเขาแดงแบบนี้ครับ ไล่สีมา พอเราตัดลูกหมดแล้วเราจะ สะสมอาหารใหม่ได้ง่ายขึ้น ตาตรงนี้ก็จะบูม อ้วนไวขึ้น แล้วก็ใบพวกเนี้ยอย่าให้เสียนะครับ ต้องรักษาไว้เพื่อ การสะสมอาหารทางใบด้วยหลังจากเก็บลูกออก เพื่อเอา ผลผลิตในชุดต่อไป ครับผม การแบ่งปันข้อมูล เกษตรเรื่ององุ่น ปลูกได้ครับ แต่ว่าการดูแลนี่ ยุ่งยาก พอสมควร ประมาณนี้ครับ องุ่น สีดำแบบนี้ถึงจะหวาน กรอบ ครับผม แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้ารอ ดูข้อมูล เชิงลึกของการทำองุ่น ที่ ผมพอจะบอกได้ผมก็จะแนะนำ สวัสดีครับ